น้ำท่วมรอบใหม่เกิดขึ้นทางตอนต้นแม่น้ำแยงซีและไหลลงสู่ปลายน้ำอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามันทำให้เขื่อนซานเสียเผชิญสถานการณ์ลำบาก ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนมีแต่ข่าวลือเรื่องธนาคารจีนล้มละลาย ลูกค้าซึ่งเป็นกังวลต่างพากันถอนเงินออกจากธนาคาร ตำรวจจับประชาชนเข้าห้องขัง กล่าวโทษว่าพวกเขาปล่อยข่าวลือ มณฑลที่ทำเกษตรกรรมของจีนครึ่งหนึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ชาวนาและทางการมองภาพสต็อกอาหารปีนี้แตกต่างกัน ส่วนหนึ่งของแผ่นโลหะที่ทางเข้าศาลากลางอู่ฮั่นแหว่งไป มีข่าวรายงานว่าผู้หญิงคนหนึ่งใช้ขวานจามมันออก การปกปิดไวรัสน้ำท่วมและไม่มีความช่วยเหลือจากทางการทำให้ความไม่พอใจเพิ่มขึ้นในเมืองอู่ฮั่น ปักกิ่งแถลงว่าที่อเมริกาแบนไม่ให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเดินทางเข้าอเมริกา หมายถึงวอชิงตันยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประชาชนชาวจีนทั้งหมด แต่ชาวเน็ตกล่าวว่าพวกเขายินดีที่มีการแบนนี้ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานีไมเออร์ ทางการจีนเตือนว่าน้ำท่วมรอบใหม่เกิดขึ้นทางตอนต้นของแม่น้ำแยงซีและไหลลงสู่ปลายน้ำอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าน้ำท่วมรอบใหม่ได้สร้างสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับเขื่อนซานเสีย เราไปชมรายงานกันค่ะ
เขื่อนซานเสียอันโด่งดังของจีนกำลังเผชิญกับน้ำท่วมหนักรอบใหม่ เจ้าหน้าที่กล่าวว่ามวลน้ำรอบใหม่จากแม่น้ำแยงซีกำลังเคลื่อนมาคาดว่าจะถึงอู่ฮั่นซึ่งอยู่ปลายน้ำใต้เขื่อนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ขณะเดียวกันเขื่อนซานเสียก็เผชิญแรงกดดันว่าจะระบายน้ำดีไหม ระดับน้ำในเขื่อนยังคงไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่าจะรับมือน้ำในเขื่อนได้อย่างไร
这个时候你在雪上。
หากเขื่อนซานเสียระบายน้ำจำนวนมากในตอนนี้ ก็จะทำให้น้ำท่วมในอู่ฮั่นเลวร้ายลงไปอีก เพื่อปกป้องอู่ฮั่น เขื่อนจึงระบายน้ำมากเกินไปไม่ได้
อู่ฮั่นตั้งอยู่ปลายแม่น้ำของเขื่อนและตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ลำบากแล้ว อู่ฮั่นมีประชากรกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทำนบกั้นน้ำในเมืองมีระดับน้ำสูงเกินกว่าระดับเตือนภัยน้ำท่วมแล้ว และคาดว่าระดับน้ำจะสูงอย่างนี้ตลอดช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้า แต่ในทางกลับกัน หวงกล่าวว่าหากระบายน้ำจากเขื่อนไม่มากพอ น้ำก็จะท่วมพื้นที่ต้นน้ำอย่างฉงชิ่ง ฉงชิ่งอยู่เหนือเขื่อนซานเสีย ดังนั้นระดับน้ำในภูมิภาคแถบนี้จะสูงกว่าระดับน้ำในเขื่อนเสมอ ถ้าหากเขื่อนระบายน้ำไม่มากพอ ก็อาจก่อปัญหาให้กับฉงชิ่ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภาคตะวันตกของจีน และมีประชากรเกือบสามเท่าของอู่ฮั่น ซึ่งตอนนี้บางพื้นที่ของฉงชิ่ง ก็ถูกน้ำท่วมไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม หน่วยงานท้องถิ่นแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมหลายครั้งภายใน สาม ชั่วโมง ชาวเน็ตโพสต์วิดีโอเห็นน้ำไหลบ่าเข้ามาในสำนักงาน และมีผู้คนอพยพออกจากบ้าน คาดว่าจะมีฝนตกหนักทางตอนใต้ของจีนอีก ทางการได้แจ้งเตือนเมืองที่อยู่ปลายน้ำใต้เขื่อนแล้ว
เพียงชั่วข้ามคืน เมืองเอินซือในมณฑลหูเป่ยถูกน้ำท่วมเกือบหมด รถยนต์ลอยน้ำไปตามถนน ภาพนี้ถ่ายเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เมืองนี้อยู่ทางตะวันออกของอู่ฮั่นไปประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่อ้างว่ามีฝนตกหนักตลอดคืน แต่ชาวเน็ตบางคนยังตั้งข้อสงสัยว่าเขื่อนแถวนั้นแอบระบายน้ำอย่างลับๆ ทำให้เกิดน้ำท่วมหนักยิ่งขึ้น ตั้งแต่เริ่มเกิดน้ำท่วม ผู้คนจากทั่วประเทศจีนบอกเราว่าพวกเขาสังเกตเห็นระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมากตอนกลางคืน พวกเขายังบอกข่าวลือว่าเขื่อนแถวนั้นแอบระบายน้ำอย่างลับๆ ชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเขื่อน เพราะถ้าเปิดเผยพวกเขาจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้ชาวบ้าน แต่ถ้าน้ำท่วมเกิดจากฝนตกหนัก พวกเขาไม่จำเป็นต้องจ่าย ห้าสิบ วันแล้วที่ลุ่มแม่น้ำแยงซีของจีนเกิดน้ำท่วมหนัก มณฑลที่ทำเกษตรกรรมของประเทศ ครึ่งหนึ่งได้รับผลกระทบ ไรนากลายเป็นทะเลสาบ พืชผลเปียกน้ำ เกษตรกรคาดว่าการเก็บเกี่ยวปีนี้จะลดลงมาก หรืออาจไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย แต่กระทรวงเกษตรของจีนประกาศเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมว่า ธัญพืชและผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆของประเทศนั้นมีเพียงพอ และการตลาดก็มีเสถียรภาพ พวกเขายังกล่าวอีกว่า สต็อกข้าวเปลือกและข้าวสาลีก็มีเพียงพอ และรับประกันว่าธัญพืชผักเนื้อสัตว์และเสบียงอาหารทั้งหมดมีเพียงพอสำหรับปีนี้ คำแถลงไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่แต่อย่างใด มาที่ข่าวอู่ฮั่นกันค่ะ อู่ฮั่นเป็นเมืองต้นกำเนิดของไวรัส ซี ซี พี และตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมระดับสีแดง ดูเหมือนความไม่พอใจของประชาชนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีภาพภาพหนึ่งกำลังเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ แผ่นโลหะสีขาวมีตัวอักษรจีนเขียนว่า รัฐบาลปกครองตนเองของประชาชนอู่ฮั่น ติดอยู่ที่ทางเข้าศาลาว่าการเมืองอู่ฮั่น ส่วนหนึ่งของแผ่นโลหะแหว่งไป หลังจากมีรายงานว่าผู้หญิงคนหนึ่งใช้ขวานจามออกต่อมาตำรวจก็นำตัวเธอไป การกระทำของเธอได้รับคำชื่นชมและสรรเสริญบนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง ชาวเน็ตจีนคนหนึ่งกล่าวว่าเธอกล้าหาญกว่าคนขับรถประจำทางอีก มีเพียงการกระทำแบบนี้เท่านั้นที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนลุกฮือได้ คอมเมนต์นี้อ้างถึงคนขับรถประจำทางที่พาผู้โดยสารหลายสิบคนพุ่งลงแม่น้ำในประเทศจีน มันเกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ข่มขู่และรื้อถอนบ้านของเขา ชาวเน็ตอีกคนคอมเมนต์ว่าประวัติศาสตร์จะจดจำว่านี่คือขวานแรกของกบฏอู่ฉางครั้งที่สอง อู่ฉางเป็นเขตหนึ่งของอู่ฮั่น กบฏอู่ฉางเป็นกบฏติดอาวุธต่อต้านการปกครองของราชวงศ์ชิงเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีก่อน มันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ ซึ่งล้มล้างราชวงศ์สุดท้ายของจีนได้สำเร็จ สื่อสังคมออนไลน์จีนเต็มไปด้วยข่าวลือเรื่องธนาคารจีนกำลังล้มละลาย ในบางพื้นที่ผู้คนต่อแถวยาวเพื่อรอถอนเงิน ขณะนี้หน่วยงานกำกับดูแลธนาคารและตำรวจพยายามทำให้ประชาชนอยู่ในความสงบ
ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน มีแต่ข่าวลือเรื่องธนาคารจีนล้มละลายเต็มไปหมด เมื่อเดือนที่แล้ว ลูกค้าซึ่งเป็นกังวลต่างพากันถอนเงินออกจากธนาคารสามแห่ง ที่มณฑลหูเป่ย หน่วยงานกำกับดูแลธนาคารท้องถิ่น ได้ออกมารับรองให้ธนาคาร ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันประชาชนออกไประบบธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้กำลังสั่นคลอน หลังจากได้รับเงินอัดฉีดเข้าระบบหลายครั้งแล้ว และมีธนาคารถูกเข้าแทรกแซงเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี การแพร่ระบาดของไวรัส ซี ซี พี ซึ่งมีต้นกำเนิดในประเทศจีน ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก เหตุการณ์ประชาชนแห่ถอนเงินที่หูเป่ยเกิดขึ้น หลังจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเริ่มโครงการทดลอง ซึ่งจำกัดการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ โดยให้ลูกค้ารายงานทุกธุรกรรมที่มีมูลค่าเกิน สี่แสนห้าหมื่น บาท โครงการนี้ขยายไปที่เซินเจิ้นและเจ้อเจียงด้วย ซึ่งครอบคลุมประชากรกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน หน่วยงานกำกับดูแลขอให้ธนาคารยอมสละผลกำไร หกจุดสี่ ล้านล้านบาทในปีนี้ เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ เอส แอนด์ พี ประมาณการว่าอุตสาหกรรมในจีนจะเสียหายจากหนี้เสียที่เพิ่มขึ้น สามสิบสอง ล้านล้านบาท สาเหตุจากเศรษฐกิจจมดิ่งถึงจุดต่ำสุดในรอบ สี่สิบ ปี ธนาคารกลางของจีนและคณะกรรมาธิการธนาคารจีนได้ร่วมกันแถลงว่าเงินของลูกค้ายังปลอดภัยดีที่ธนาคารหูเป่ย และขอร้องประชาชนอย่าแห่ไปถอนเงิน ตำรวจจับประชาชนเข้าห้องขัง และโจมตีว่าพวกเขาปล่อยข่าวลือ หน่วยงานกำกับดูแลได้วางแผนควบรวมธนาคารขนาดเล็กเข้าด้วยกัน เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น แต่จนถึงตอนนี้แผนดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้น
สำนักงานสาขาเอเชียของ Deutsche Bank จะย้ายจากฮ่องกงไปสิงคโปร์ ประธานสาขาเอเชียคนใหม่ตัดสินใจเลือกสิงคโปร์ เขาจะเข้ารับตำแหน่งในเดือนหน้า Deutsche Bank เป็นธนาคารใหญ่ที่สุดในเยอรมัน มีสาขาเกือบ หกสิบ ประเทศทั่วโลก การย้ายสาขามีสาเหตุมาจากกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ที่ปักกิ่งบังคับใช้กับฮ่องกง การจำกัดเสรีภาพในฮ่องกง และความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับจีนที่ทวีความรุนแรง มีปฏิกิริยาต่อข่าวที่อเมริกาจะแบนไม่ให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเดินทางเข้าประเทศ ปักกิ่งแถลงว่าการแบนดังกล่าวหมายความว่าวอชิงตันยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประชาชนชาวจีนทั้งหมด แต่ชาวจีนใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อจะบอกว่าพวกเขาไม่เห็นด้วย
โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนเรียกการแบนของวอชิงตันเพื่อต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ว่าไร้เหตุผลและกล่าวว่ามันขัดกับความต้องการของประชาชนชาวจีนและชาวอเมริกันข่าวเกี่ยวกับการสั่งห้ามเดินทางจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนแต่ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับโฆษกของพวกเขาสื่อของรัฐได้โพสต์ข่าวลงบนเวยปัวอย่างไรก็ตามคอมเมนต์ข้างล่างส่วนใหญ่สนับสนุนการแบนนี้คอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดเขียนถึงการแบนนี้ว่านี่มันทรงพลังมากและขอวอชิงตันว่าได้โปรดทำในสิ่งที่คุณพูดและอย่ากลับคำนะอีกคอมเมนต์เขียนว่านี่เป็นเรื่องดีที่สุดที่อเมริกาเคยทำมาเลยว้าวฉันไม่คิดว่าจะมีคนจีนปกติคนไหน ต่อต้านนโยบายนี้ บางคนถึงกับแท็กบัญชีของสถานทูตอเมริกาในจีน และเขียนว่าโปรดบังคับใช้เรื่องนี้ หลายสื่อรายงานว่ารัฐบาลของทรัมป์กำลังพิจารณาการแบนสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทุกคน บุคลากรทางทหารของจีน และผู้บริหารของบริษัทที่รัฐเป็นเจ้าของ แอนนี่อู บรรณาธิการข่าวจีนของ Epoch Times สื่อในเครือเดียวกับ เอ็น ที ดี กล่าวว่า หนึ่งในเหตุผลที่คนจีนสนับสนุนการแบนนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่คอร์รัปชันในจีนจะได้รับผลกระทบมากที่สุด
Ironic, but uh, there has been a pattern of
มันเป็นเรื่องน่า ขันนะคะ เราเห็นว่าเจ้าหน้าที่จีน
officials transferring their assets
โอนทรัพย์สินของพวกเขาไปต่างประเทศ
uh, with the political
ขณะที่การเมืองในจีนยังไม่แน่นอน
also the economic downturn uh, the past decade.
อีกทั้งภาวะ เศรษฐกิจตกต่ำ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
Officials have um,
เจ้าหน้าที่จำนวนมากส่งลูกและครอบครัวไปต่างประเทศ
their families overseas, and
และหวังว่าตัวเขาเองก็จะย้ายไปอยู่กับครอบครัวในภายหลังพร้อมสินทรัพย์
later,
ที่ปลอดภัยในต่างประเทศ
and their assets will be safer.
นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนบอกว่าการสั่งแบนนั้นถือว่าอเมริกาได้ช่วยจีนเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน มีคอมเมนต์หนึ่งเรียกประธานาธิบดีทรัมป์ว่าหัวหน้าสำนักงานต่อต้านการคอร์รัปชัน อีกคนเรียกเขาว่าวีรบุรุษต่อต้านการคอร์รัปชัน และเขียนว่าเราต้องพึ่งพาอเมริกาสำหรับการเคลื่อนไหวต่อต้านการคอร์รัปชัน นี่เป็นเรื่องดี อย่าลืมญาติของพวกเขาด้วย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่คอร์รัปชันและหนีไปต่างประเทศแล้ว
Uh, a large part of uh, the Chinese people are pretty disillusioned with
ฉันคิดว่าคนจีนส่วนใหญ่ค่อนข้างผิดหวังกับการปกครองของ
party ruling.
พรรค
They know that a lot of
พวกเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่จำนวน มากทุจริต
are corrupt, and
นั่นคือสาเหตุที่
uh, that's why they've decided to move their assets overseas.
พวกเขาตัดสินใจ ย้ายทรัพย์สินไป ต่างประเทศ
They're, so for
พวกเขากังวลเกี่ยว กับความอยู่ดี
the ordinary Chinese people who don't have the uh, financial means to move abroad,
กินดีของตัว เอง ดังนั้น สำหรับคนจีน ทั่วไปที่ไม่มีเงิน มากมายพอที่จะย้ายไปต่างประเทศ
um, I think this kind of announcement is
ได้ ฉันคิดว่าการ
kind of funny to them that uh,
ประกาศนี้เป็นเรื่องน่า ขันสำหรับพวกเขา
the high-level officials end up
ที่ได้เห็นเจ้า
uh, perhaps being in a bit of a trouble there.
หน้าที่ ระดับสูงเจอปัญหา
กฎหมายผู้อพยพเข้าเมืองของอเมริกา ห้ามไม่ให้สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์หรือองค์กรเผด็จการและผู้ก่อการร้ายอื่นๆมาถือสัญชาติอเมริกา ในช่วงสงครามเย็น คอมมิวนิสต์ไม่สามารถแม้แต่จะเข้าประเทศได้ แต่อเมริกาผ่อนคลายกฎนี้ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเรา แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ